สีนี่เหลืองด้วยธรรมชาติจริงๆนะคะ เพราะว่าลูกเนื้อลูกเซียนท้อนั้นสีเหลืองค่ะ นะคะ เหลืองเข้มสวยมากค่ะ ที่สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไอศครีมผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ลูกเซียนท้อ หรือลูกท้อหรือลูกพิซซ่านะคะ เราจะเอาเฉพาะเนื้อของเขานะคะ ในอัตราส่วนจะใช้น้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใช้เนื้อเซียนท้อ สองร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกัน แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชากาแฟ ลูกเขางอมแล้วนะคะ เนื้อนิ่มแล้วค่ะ สีสวยมากค่ะเพื่อน เพื่อนก็ฝานได้แต่เนื้อแบบนี้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวทำจนเสร็จแล้วมาต่อกันค่ะ หลังจากที่เราเตรียมเนื้อผลไม้แล้วนะคะ เราจะมาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทไปเลย น้ำตาลทรายนะคะ เราจะใช้สี่ช้อนโต๊ะเลย เพราะว่าลูกเซียนท้อนี้เขาไม่หวานมากนะคะ เขาจะมันๆมากกว่า แป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ พูนนิดนึงนะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ หรือเค็มตามชอบเลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เขาละลายนะคะ เพื่อนจะสังเกตเห็นนะคะว่าไอศครีมที่เราทำเนี่ยเราไม่ใส่นมเลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นเป็นเจค่ะ คนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยสบายใจได้เลย สูตรที่เราทำให้ดูเนี่ยนะคะ ไม่มีนม เพราะเราเน้นกะทิค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หนืดได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เราสามารถนะเนื้อผลไม้ใส่ได้เลยค่ะ นะคะ ใส่แล้วไม่ต้องไม่ต้องปั่นนะเพื่อน เราจะไว้ปั่นตอนที่เขาเป็นน้ำแข็งก่อนนะคะ แช่เป็นน้ำแข็งแล้วเราจะมาปั่นทีเดียวเพื่อให้เนื้อเนียนนะคะ อันนี้เราเน้นผลไม้จริงๆค่ะ ทำทานอากาศร้อนๆนะคะ พออุณหภูมิลดแล้วเพื่อนก็ใส่พิมพ์เลยนะคะ เพื่อที่จะนำเอาเข้า ตู้เย็น มันได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นเราเข้าตู้เย็นนะคะ จะมาปั่นให้เพื่อนดูอีกรอบนึงนะคะ ไอศครีมกะทิลูกเซียนท้อของเรานะคะ แข็งแล้วค่ะ นะคะ แข็งแล้วเราจะมาปั่นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เขาเนื้อเนียนๆค่ะ เพื่อนจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เนื้อเขาจะ หยาบนิด และแบบนี้แล้วเราจะไปปั่นเลยนะคะเพื่อน ได้เนียนแบบนี้แล้วใช้ได้เลยค่ะ เราจะใส่ถ้วยสามออนนี้พร้อมทานเลยนะคะ ไม่ได้เสิร์ฟทันทีค่ะ ถ้วยหนึ่งประมาณสองก้อนนะคะ สองลูกนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะนะคะ ถ้าเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเพื่อน จะทำแบบเราก็คือ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อน นะคะ จะทานเมื่อไหร่ก็ออกมาทานได้เลย สะดวกทานค่ะ แต่ว่า ไม่ประหยัดตังค์นิดหนึ่งนะคะ ถ้วยหนึ่งตก สองบาทค่ะ นะคะ ค่าถ้วยตกประมาณ สองบาท แต่ว่าสะดวกในการเวลาเรา ทานนะคะ หรือเลี้ยงแขก ส่วนหนึ่งเราทำได้ประมาณเก้าถ้วย ถ้วยละสามออนนะเพื่อนนะ เพื่อนๆมีผลไม้อะไรก็ลองทำไอศครีมดูนะคะ ที่ทำให้เพื่อนดูนี้เป็นลูกเซียนท้อนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยผลไม้ไทย ทุเรียน ขนุน ไหนนา อร่อยทุกอย่างค่ะ นะคะ คลิปนี้เพื่อนชมแล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ